ครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอ สายล่าอย่างผมที่ไม่ชอบยิงนะครับ เพราะว่า เผื่ออนาคตนะครับ จะได้มีปลาให้เราล่าเยอะๆนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะล่า ถึงตัวเล็กอยู่นะครับ แล้วก็แม่ก็ ที่ไม่ยิงแม่ก็เพราะว่าเขาจะได้ ดูแลลูกของเขานะครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆนะครับ แดงๆเพิ่งออกใหม่เลยนะครับ แม่ก็ ประมาณ สาก กระเบือพอดีพอดีเลยนะครับ ตัวแม่นะครับ ลูกก็เพิ่งออกครับ แดงๆเลยครับ สวยสวยเลยครับ ครับ แดงสวยๆเลยนะครับ เป็นหมูเล็กๆครับ เพิ่งออกใหม่เลยครับ อันนี้ หลบแล้วครับ ไปแล้วครับ แม่พาหลบไปแล้วครับ สวยมากครับ นี่แหละครับ ผม เป็นคนหนึ่งครับที่ไม่ยิงครับ ปลา ลูกคอก แม่ปลาลูกคอกนะครับ ถึงเห็นขึ้นตัวใหญ่แค่ไหนผมก็ไม่กล้ายิงครับ เพราะว่า อนาคตข้างหน้า เขาจะได้ตัวใหญ่ขึ้น นะครับ เราก็จะได้มีล่าเยอะๆนะครับ สำหรับตอนนี้ก็อย่าเพิ่งล่าเขาดีกว่า ให้เขาดูแลลูกเขานะครับ ใคร ชอบล่าก็ว่ากันไปครับ ส่วนผม ไม่ได้ล่านะครับ เห็นทีไรผมเดินหนีทุกที่นะครับ กับแม่ลูกคอกนี่ครับ ผมไม่กล้ายิง ผมไม่กล้าล่าแม่เขานะครับ ปล่อยให้เขาดูแลธรรมชาติ ดูแลลูกของเขาให้โตก่อนนะครับ แล้วเราอนาคตข้างหน้า เราจะได้มีปลาล่าเยอะๆนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะได้ล่าไหมครับ เพราะว่า เจอฝูงแรกก็คือ ลูกคอกเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ล่าเมื่อไหร่นะครับ ฝูงแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ ถึงจะมีพร้อมแค่ไหนเราก็ กดไม่ทันเหมือนเดิมครับผม <laughs> เพราะว่าใช้โทรศัพท์ธรรมดานะครับ โอปโป้ธรรมดานะครับ เปิดไว้นานไม่ได้ครับ แบตหมดครับ เอาไว้ยิงได้ค่อยว่ากันก็ได้นะครับ ลูกคอกฝูงแรกผ่านไปนะครับ ยังอยู่นะครับ แม่กำลังพาเลี้ยงไปเรื่อย แม่กำลังพอดีกำเลยครับแม่เนี่ย เห็นแล้วครับแม่มัน แต่เราก็ปล่อยเข้าไปนะครับให้เขาดูแลลูกเข้าไปนะครับ เผื่ออนาคตข้างหน้า ถ้าเขารอดจากคนอื่น เราจะได้มีปลาล่าเยอะๆขึ้นนะครับ ฝูงใหญ่อยู่ครับลูกประมาณสัก300-400ตัวครับเล็กๆแดงๆ ครับ ครับผม ไว้ ล่าได้ค่อยดูกันใหม่อีกทีนะครับ